โอ้ ตัวใหญ่บ่ โอ้ โตเป็นตาต้มแท้อ๋อ คาผักตบมันมาบ่ได้ก็ <laughs> ผักตบนาแล
เอาตัวใหญ่เลยให้
เอาแมคโครมันดักตักขึ้นอย่างเดียวอะนี่ คนรื้อบ่ไหวดอก
ยังจากทางใต้นะ หน้าทางข้ามหมด แล้วก็ลงไปอีก ก็ไปเนี่ย อยากที่ชั่วโมงกว่านี่ อันมั่งแค่นี้
เนี่ย
ลากไปโยนขึ้นตรงนั้น ลาก โอ้ มันแน่นหลายคนที่เบิด
โอ้ บ่แหวก บ่แหวก บ่ตัดแหวกจักหน่อยเด้ ตัดแหวกผักตบอัน เป็นทางมา
อยู่ อยู่เป็นทางแล้ว
เนอะ
เข้าไปเต็ม ไอ้นั่นอีก อยากฉีดมันจะฉีดเบิด
ฮะ
อยากฉีดมันจะฉีดเบิด
อันก็บ่แม่นซีดตินะ
ซีด อันนี้ก็ซีด แต่น้ำยาบ่หลายครับ
ซีดแล้วก็เน่าลงนี่ติ โอ้ ปลาไอ้บุญนี่ <laughs> บ่ตายบ่ติ
มันก็ไล่มือ ปลาบ่ตายแล้ว มันลง
มันอยู่ล่างติ
มันถึงน้ำ ขึ้นไปกระโดดขึ้นแล้ว กินได้ก่อนนะครับ ยอดมันนะ
ยอดมัน ยอดอ่อน กินกับตำส้ม นึ่งกิน
อันนี้ก็แดก โอ้ เป็นน้ำเป็นก้อน
อ๋อ ก็ถึงวันที่ 30 นี่ลูกใหม่เว้นติ ลูกขั้นเบิดตั้งแต่วันที่ 24 แล้ว นี่ลูกใหม่ เฮ็ดเขื่อนกั้นมันก็สิอยู่บ่ มันบ่เข้าทางอื่นติอีกอะ
มันก็มีทางเข้าอยู่
นั่นน่ะ
คือกันนะ เป็นทางน้ำเราไปเฮ็ด ถมที่ดินเฮ็ดบ้านกันเต็มหมดเลย
ไปตันทางน้ำเบิดจ้ะ
มันก็บ่มีทางไหลแบบนี้ เออ ขึ้นถนน เมื่อวานก็กินกันกันเบิดเลย เมื่อก่อนก็แค่นี้
คันแกบ่ไปโดนไฟลวกหั่น แกก็คือสิบ่หั่นหลายปานนั้นดอกเนาะ
มันเป็นหลาย อันที่ว่าถืกไฟก็ถืกหลาย
หั่นน่ะ
ถึงหน้า ถึงท้อง ถึงขา ถึง
มันติดเชื้อตินะ
มันหลายเกินที่เซา
หั่นน่ะ แล้วเป็นเบาหวานอีกทีเนี้ย
ติดเชื้อก็บ่เซาจักเทื่อ เดี๋ยวลุกลามไปเรื่อย แปลงไม้เนี่ย ไม้มันบ่เป็นตา บ่ถืกเลย เป็นเลาะตัดไม้ตัดไม้มาแปลง ต้องเหนือก็บ่ถืก
เนอะ
น้ำใสจริง
ปลามันยังบ่ทันมาเทื่อ
นี่ปลาไหล
เนอะ แต่มันบ่เข้ามา มันเข้าอยู่กับผักตบนะเบิดอะ
มันรูน้ำรูฝนเลยบ่ลอย ปกติมันจะได้อยู่ ได้ดีๆ
พอได้อยู่ปะ เอ้ย ก็ใส่ดิ ปลาสร้อยเขามาขายตลาด เขาไปเอาสิได้
แม่น้ำวะ
ปลาแม่น้ำติ
เวลานี้ไปซื้อยอ อันละ 10 ศอกกับ 11 ศอก เอามาละอันหนึ่ง 9 ศอก อันหนึ่งอัน 8 7 ศอก อันนี้ 11 ศอกเอาเลยก็ วัดเรามี 9 ศอก หน้าต่ออันนี้ไป
เอาไปวัดเอา
เอาเลย
ตอนนั้นบ่มีตัวอย่าง บ่มีหั่นไปก็
บ่ตรง
บ่ตรงกัน
ขาดอย่างแล้วเนี่ย มีเยอะ เอาอันนี้มัดไว้ มึงขาดใดขาดใดขาดไปฮอดบ้านแล้วก็ใส่ไปนี่ บางทีก็ฟางแดงมัดไว้
แล้วอันเอามาใส่หั่นมันบ่ผุดดอกวะ อันอยู่ห้วยน่ะ
บ่ผุด ฮะ ได้อยู่ ได้อยู่
พอได้อยู่ติ
พอได้อยู่ แต่อันนั้นก็เอาไปไว้ให้ขี้เข็บของอันนั้นเนาะ อันห้อยอยู่ ผุแล้วอันนั้น อันนี้พอได้อยู่
รอมันแมกมาจากเทื่อเถอะ นี่มันยังบ่ได้แมกเลยนะ มันเป็นไอ้คล้ายกับน้ำฝน
มันเป็นน้ำหมากน้ำฝน
อันนั้น น้ำหมากมันต้อง น้ำมันต้องขาวป่ะ น้ำหมากเหรอ
เติบอยู่นะ มันก็
บ่มีขี้เลนดอก คือทางนั้นดอกวะ
บ่ได้ดอกขี้เลน
ฮะ
ขี้เลนน้อยเดียว
เออ ทางปู้นแม่ โอ้ ขี้เลน <laughs> เกือบเครื่องแอว บ่เกือบแอวเลยติ ทางนั้นนะ แต่หันมาหว่านแหจนได้ลอยเอา ลอยขี้เลนนะ เขาติกได้เกือบเต็มกระติกนะ อยู่หนองก่อ กินเป็นบางมื้อ แล้วอย่างน้ำมันขึ้นแล้วเด้ล่ะ ว่างั้นน้ำมันยังบ่ขึ้น ขึ้นเร็วจังนะ อ่างน้ำก่อ บ้านเฮาก็สิบ่ขึ้นจังละติ ปีนี้บ่ได้ขึ้นเขื่อน ไปสองเทื่อ มันก็บ่ฮกดอก โอ้ย เด็กน้อยมันไปหั่นหลาย บ่อนซุ่มบ่อนหั่น อันบ่อนซุ่มหั่นเขาก็ยังม้างเบิด เป็นตาอีตนสามแม่ลูกกันเนาะ โอ้ จังหวะพอดี ดีผัวไปเข้าห้องน้ำ <laughs> คันผัวบ่ไปเข้าห้องน้ำคือสิเจอนำกันเบิดอะ ถ้า แล้วอีกอย่างคันผัวบ่ไปเข้าห้องน้ำก็คือสิบ่โดน <laughs> ผัวอยากเข้าห้องน้ำเด้ เมียว่างๆ ก็บ่ย่างเข้าเซเว่นติ ลูกอะ อันบ่แม่นหนีออกนอกประเทศแล้วติ
ไปเกาหลี
หั่นน่ะ
จีนเขาบ่รับ
เขาไล่ <laughs> เขาบ่เปิดประเทศให้ บินตรงไปเกาหลีเลย
ลูกมันบ่แม่นตายติ
ฮะ
ลูกมันบ่แม่นถูกระเบิดตาย
ไผ ฮุนมาเน็ตอะ เขาบ่แม่นเป็นนายกติ
บ่แม่นถูกระเบิด บักอันปากดีๆ เขาจะเจอแล้ว
ตายแล้วติ อันที่มันเถียงกับทหารไทยนะ ทำมาเป็นท้องไฮ่แล้วเนาะ โตเป็นคนเริ่มก่อนนะ
ก่อนที่หยังเขาบ่สนใจฟังละ จ่าลิเกเขาบ่เจรจาแล้ว
บ่เจแล้ว ไปเจมันได้หยัง ทำเป็นมากางมาหั่นน่ะ มีไผอยากให้ไปเจรจาละ หมู่ในประเทศก็ประท้วงกันนี่ล่ะ ประท้วง โอ้ คนเป็นแสน ประท้วงอะ หมู่ที่บ่เข้าข้างอะ
ขนาดคนประเทศนี้มาอยู่ประเทศเฮายังเว้าเบิด
โอ้ย ยังเตือน เอ้า หมู่ที่ตีคนไทยนะ หมู่ที่อยู่ประเทศไทยเนี่ย เขาเฮ็ดคลิปเตือนบ่ เตือนบ่ให้ไปทำร้ายคนไทย คนไทยยังบ่ทำร้ายเขาเลย เขายังว่า คนไทยดูแลเขาดีว่าซั่น เขาบ่ได้เกี่ยวเด้ล่ะเนาะ มันเป็นเรื่องของทหาร เรื่องของความมั่นคง
ประชาชนเขาบ่อีหยัง เขาตั้งใจมาทำงาน
ให้รวยเนี่ย มีเงินมีทอง
มีทองได้กินแล้วเก็บไว้ใช้
<laughs> ซั่นน่ะ ฮะ เป็นหยัง
บ่มา มันบ่รู้ดอกว่าเขารู้ได้ไง เขาอยู่ฮ่องกงปี ปี รู้ได้จังได๋ เคยอยู่จุดเดียวกันนี่ บ่รู้จังได๋
ฝนเริ่มเซาเริ่มมาละ เอ๊ะ มันเข้าเป็นช่วงก่อนเนาะ ปลาเนี่ย บางเทื่อมันก็เข้าเป็นช่วง เอ้ย มาเป็นช่วงเช้า บางเทื่อก็ถืกช่วงแลง ปลามันลงหลายเด้ ยามมื้อแลงมาเยี่ยวยาเยี่ยวยาเยี่ยวยา ถึงขี้ถึงหยัง โอ้
ไปไผไปมัน
ไปหากินเศษอาหารบ่อนหั่นนะอีกอะ บ่อนไปอยู่หั่นน่ะ
ไปเฮ็ดงานก็เอาใส่ถุงไปวางไว้เป็นจุดนี่ที่มันเคยมากิน นกขุด นกจอก แล้วก็นกเขา แล้วก็นกย่าง อะไรเงี้ย นกย่างเขาบ่ค่อยได้ มันมาแต่กระจอกกับนกเขา ลงมากินกันลุ่มๆ ลุ่มๆ ลุ่มๆ
เคยได้กินดิ
เอาเข้าไปวางไว้ให้มันกิน มันก็ลงมากินกัน คือที่ว่าหมู่มันมาถ้าเฮียงห้อง บางทีก็เต้น
เต้นดีกว่าปลา <laughs> ปลาขาวเต้นดี โดดออกดี ปลาขาวหรือตะเพียนก็
ขาว ตะเพียนบ่ค่อยเต้น
บ่ โดดจุ้มเลย อยู่ห้วยคือกันเด้อ
ขาวหางแดงกับปลาขาวยาวๆ เต้นดีกว่า ตะเพียนบ่ค่อยเต้น ปีหน้ามีหนองขามสิเปิด ปล่อยปลาจังก่อน หนองอ้อย หนองอ้อก็ปล่อยหลายอยู่ หนองผือกับประมงมาปล่อยแล้ว
อ๋อ ปิดแล้ววะซั่นน่ะ
ปิดแล้ว ประมงมาปล่อยเอง
กรรมการบ่มีสิทธิ์เลยบ่
กรรมการบ่เกี่ยว เกี่ยวกัน บ่เฮ็ดแล้วก็ปล่อยให้คนเอา ก็ที่นี่ประมงเขาลงมาเฮ็ดเอง ติดอันนี้
อ๋อ นั่นคือเชือกสายพานนี่เนี่ย คือกัน
บ่
ปลาอะไร
ปลาน้อย
ปลาน้อยเหรอ ไม่มีปลาหลดเหรอ
บ่มีจักโต
โอ้ย ตอนใหญ่กันเนาะ
แม่น แม่นติ ตะกี้หน้าแกบ่เป็นจังซี่มัน
มันในนึงอยู่แต่อันที่ 50 บาท
บ่พลาดแล้ว ติดอะ
บ่ใช่ลูกไปได้
เจ้ามือเนาะล่ะ <laughs> บ่ขี้บ่เยี่ยวเนี่ย ได้ทุกบาทก็ยังดี <laughs> ทางอีสานนะ มันไปยกสังใดกัน
ปลามันหลาย
เราไปเห็นอันนำฝายนำหั่นนั่นเด้อ โอ้โห โห โห หว่านแหลงไปอะ เอาขึ้นมาบ่ไหวอะ
ฝาย คนมันหลาย
โอ้ ตรงยอตรงหยังนี่ก็ โอ้ ได้เทื่อละเป็นโล บ่ค่อยไปติกเบ็ด ไปเขาก็เข้าไปในพุ้น ทางมันเข้าไปยาก โอ้ย เขื่อนขอนแก่นบ่ได้เรื่อง บ่ค่อยมีบ่อนติก